สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook นะคะนี่มาดู แนะนำตัวนิดนึงก่อนชื่อน้องอะไรคะ
ครับผมสวัสดีครับชื่อมาก่อนครับผมจาก Kamikaze ครับ
ค่ะชื่อน้องมาก่อนแล้วผลงานอะไรนะ เพลงอะไรนะ จำไม่ได้อ่ะ
<laughs> วันมามากครับผม
วันมามากคือวันที่ประจำเดือนมาเยอะๆ
ถูกต้องครับ
ค่ะวันมามากนะคะ ไม่วันแม้วันมามากจำง่ายๆนะคะ วันของเราเรเอกค่ะวันมามากนะคะ คุณนายค่ะอันนี้ช่างทำสีผมให้นะคะ มาก่อนเรียนอยู่ปี2ที่ไหนคะลูก
มอกรุงเทพครับผม
ค่ะ BU เนาะค่ะแล้วก็พี่อิ๋วช่างอิ๋วเป็นคนดูแลสีผมให้นะคะโอเคฝากแค่นี้ละค่ะไปทำงานค่ะคุณน้องค่ะ <laughs> ดึงหัวเราะดังหันหลังนิดนึงค่ะ โอเค อันนี้ เราไม่บอกว่าทำอะไรยังไงนะคะแค่ทำสีก็จบนะคะอยากได้สีนี้เอาตังมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะทอนให้นะคะ ถามว่าพอเท่าไหร่ถึงจะพอเอามา10,000เดี๋ยวเราทอนเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าเรามีการทำหลายขั้นตอนนะคะโอเคค่ะฝากผลงานด้วยเนาะ
ครับผม
ฝากไหม
ก็เหมือนเดิมครับวันมามากนะครับผม
วันมามากวันลอรีเอ
จากไฟมาก่อนนะก็เข้าไปดูได้ที่ YouTube นะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้จะมีซิงเกิลใหม่ด้วยนะครับผม
ค่ะ
ก็ติดตามด้วยนะครับ
ค่ะโอเคสวัสดีค่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวเขามาก่อนโอเคลากันมาก่อนไปก่อนนะถ้ามาก่อนก็ไปก่อนเดี๋ยวนี้ มานี่ของนี้ด้วย ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ
น้องเทนมัสเกเทียค่ะ เจ้าของเพลงนะคะแค่คุณนะคะ เขาร้องแล้วเดี๋ยวก่อนเอาตอนเสร็จก่อนตอนนี้เขาอารมณ์ไม่ได้ แค่คุณและเพลงของขวัญนะคะไปเดี๋ยวเราไปดูมาก่อนนะคะอันนี้ให้ลุงเขานี่ก่อนอันนี้ก็จะออกอัลบั้มใหม่ซิงเกิลใหม่นะคะซิงเกิลใหม่ใช่ไหม เรายังไม่ถามว่าอะไรนะเราจะไปดูวันลอรีเอะก่อนมานี่ก่อนวันมาม่า นี่ไปแล้วไปส่งน้องกันโอเคค่ะ
ในวันมามาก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 ก็ซึมมากหน่อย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 รู้ไหมว่าเพราะเธอ